ว่าด้วยเรื่องความเป๊ะของกิจวัตรพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ในวังแวร์ซาย มารยาทหลังฉากสังคมราชสำนักนะครับ นโยบายของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ที่ต้องการให้แวร์ซายเป็นเมืองใหม่แห่งการบริหารประเทศ ที่แสดงออกถึงความสุดยอดของฝรั่งเศส นำมาสู่การสร้างพระราชวังแวร์ซายที่สวยงามอลังการ ในขณะเดียวกันนะครับก็เต็มไปด้วยระเบียบกฎเกณฑ์ ซึ่งนักวิชาการสายสังคมนิยมชื่อดังนะครับก็ใช้คำนิยามว่าสังคมราชสำนักที่ล้วนแล้ววนเวียนอยู่รอบพระสุริยราช ซึ่งมีกิจวัตรประจำวันเป็นตารางและก็สะท้อนถึงความเป็นอยู่ที่สูงส่งของชนชั้นสูงนะครับ พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ มีพระราชประสงค์จะปกครองประเทศด้วยพระองค์เอง เมื่อมีพระชนมายุได้ ยี่สิบสอง พรรษา พระองค์ก็มีพระประสงค์นะครับให้ผู้ชี้ขาดในกิจการต่างๆ คือพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ภายหลังจากที่อัครมหาเสนาบดีคนสำคัญแห่งฝรั่งเศสถึงแก่กรรมลง หนึ่งในพระราชดำรัสที่สำคัญในรัชสมัยของพระองค์ก็คือ ทรงเลือกแวร์ซายเป็นที่สร้างพระราชวังใหม่ และก็มุ่งหวังให้เป็นเมืองแห่งใหม่สำหรับการบริหารราชการ การสร้างพระราชวังแห่งใหม่นี้นะครับ พระองค์ก็โปรดให้ระดมศิลปินและก็บุคลากรแถวหน้าของฝรั่งเศส มาผนึกกำลังสร้างสถาปัตยกรรมชั้นยอด ที่จะเปรียบเสมือนสิ่งที่สะท้อนถึงความสุดยอดของฝรั่งเศส องค์ประกอบของพระราชวังแวร์ซายจะต้องแสดงออกถึงสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด เสนาบดีกระทรวงการคลังที่สร้างปราสาทแสนอลังการที่โอโรวิกอมล้ำหน้ากษัตริย์จนนำไปสู่จุดจบของตัวเองนะครับ คุณสมเกียรตินะครับก็อธิบายว่าที่อยู่อาศัยอย่างเช่นปราสาทซึ่งฟูเกนะครับได้สร้างนั้นไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะกำหนดสถานภาพและก็เกียรติภูมิของคนในสังคมราชสำนัก แต่ก็ยังมีเรื่องของมารยาทและก็พิธีการเป็นปัจจัยสำคัญที่กำกับความเคลื่อนไหวของบุคคลในสมัยนั้น ตารางกิจวัตรประจำวันนะครับของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ แบ่งออกเป็น สาม ช่วงก็คือเช้ากลางวันและก็เย็น ช่วงเช้าพระองค์ทรงตื่นบรรทมเวลา แปดนาฬิกา โดยมหาดเล็กจะปลุกด้วยประโยคว่าฝ่าบาทได้เวลาตื่นบรรทมแล้ว หลังจากแพทย์หลวงเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ แล้ว พิธีการแรกเริ่มสำหรับการตื่นบรรทมจะเริ่มต้นขึ้น ขณะเดียวกันมหาดเล็กคนหนึ่งจะไปกราบเรียนกรมวัง ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจดูแลห้องบรรทมอีกคน โดยจะกราบเรียนวิเศษเครื่องต้นนะครับ หรือว่าอาหารเช้า ส่วนอีกคนเฝ้าหน้าห้องบรรทมก็จะดูแลให้เฉพาะผู้ที่มีหน้าที่เข้าไปห้องบรรทมได้เท่านั้น โดยคณะผู้ติดตามอันเป็นผู้มีหน้าที่สำคัญหรือว่าชนชั้นสูง ที่มีสิทธิพิเศษร่วมพิธีการก็สามารถเข้าห้องบรรทมได้นะครับ และคุณสมเกียรติก็ยังเล่าอีกว่า กลุ่มบุคคลที่เข้าร่วมนะครับมีข้อมูลว่าเป็นผู้ชายทั้งหมดเท่านั้นมีประมาณหนึ่งร้อยรายแบ่งกันเข้าเฝ้าเป็นหกกลุ่มโดยเรียงลำดับก่อนหลังตามความโปรดปรานกลุ่มที่โปรดปรานที่สุดนะครับก็จะได้รับโอกาสเข้าถวายความช่วยเหลือพยุงพระองค์จากพระที่นั่งนะครับทรงเสื้อคลุมตรงกันข้ามกับกลุ่มที่โปรดปรานน้อยก็จะได้แค่ดูพระองค์ทรงเช็ดพระพักตร์ด้วยผ้าชุบน้ำมันจากนั้นก็จะเสวยพระกยาหารเช้าเป็นซุปเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับพระองค์ก็เสด็จไปมิสซาโดยมีสุภาพสตรีชาววังคุกเข่าตั้งขบวนอย่างพร้อมเพรียงเพื่อรอเฝ้าพระองค์พิธีการนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับพระองค์ก็จะประชุมร่วมกับสมาชิกสภาในห้องประชุม